เหมือนกึ่งเดินกึ่งลอยมาแล้วก็เลื่อนตัวมาเรื่อยๆมาอยู่ที่ปลายเท้าของกุ้ง แล้วเขาก็ค่อยๆเอื้อมมือ มาจับที่
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับให้ฟังนะคะ ที่กุ้งเจอมากับตัวเนาะ แต่ปกติแล้วเนี่ยกุ้งก็เป็นคนที่ เจอ เรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วจำความได้ว่าเจอตั้งแต่ครั้งแรกก็ประมาณเจ็ดขวบนะคะ คือกุ้งสามารถ เห็นผีสัมผัสกับผีได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป คือเหตุการณ์ที่กุ้งเจอล่าสุดก็คือกุ้ง เจอผีของพ่ออดีตสามีนะคะ คือเหตุการณ์ในวันนั้นที่กุ้งเจอไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ แต่เป็นที่ประเทศ Germany แล้วก็เดี๋ยวกุ้งจะเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่า คืออดีตพ่อสามีเนี่ยเขาเสียชีวิตก่อนที่ อดีตสามีจะมาแต่งงานกับเราเขาเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตประมาณห้าปีที่แล้ว คือกุ้งจะบอกกันนะคะว่าห้องพักของเราเนี่ยจะอยู่ชั้นหนึ่ง อ่ามันจะ ฝั่งห้องของเราจะติดกับถนนพอดีแล้วก็ฝั่งอีกฝากฝั่งของถนนก็จะเป็นโรงจอดรถ คือทางเข้าทางออกของโรงจอดรถเนี่ยก็จะหันหน้ามาทางเราพอดีแล้วห้องนอนของเราเนี่ย ก็จะเป็นกระจกบานใสใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีมูลี่ อ่าเราจะติดมูลี่อยู่ ที่หน้าต่างเนาะ แล้วก็เวลารถผ่านไปผ่านมาเนี่ย แสงไฟมันก็จะเข้ามาในห้องนอนเรา พอดี คือต้องจะบอกก่อนว่า ฝั่งนี้เป็นหน้าต่างใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เป็นหน้าต่างของห้องนอนเนาะ แล้วจะมีตู้ สูงประมาณกุ้งอะ เป็นตู้ไม้ ไม่ไม่ใหญ่มาก แล้ว บนตู้ไม้เนี่ย แฟนขอเรียกแฟนนะคะ ติดคำว่าแฟน แฟนเขาจะ วาง รูปหน้าศพของพ่อสามีอยู่ ตรงนั้นข้างบนนั้นเนาะ คือเขาเป็นคนที่รักพ่อมากๆนะคะ พอพ่อเขาเสียไปเขาก็เหมือนคิดถึงมากอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเอามาไว้ในห้องนอนข้างตัวเขาตลอดเลย ค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ เรามารู้ทีหลังเนาะ ค่ะ ก็ ถัดจากตู้ ไม้ตรงนั้นก็จะเป็นเตียงนอนเราตรงกลาง ตรงกลางแล้วฝั่งกุ้งก็จะเป็นกำแพง แล้วก็จะมีเว้นทางเดินไว้ให้ให้เดินเข้าออกเวลาไปเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ปลายเท้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็เป็นโต๊ะคอมอะไรประมาณนี้ ฝั่งนั้นนะคะ คือเวลาเรานอนเนี่ย เราดับไฟ แสงจากข้างนอกส่องเข้ามา คือมันจะเป็นแสงไฟจากถนนบ้างจากรถบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่ามูลี่เราไม่ไม่ปิดสนิทเราจะเปิดแง้มๆไว้ แสงไฟจากข้างนอกเวลาส่องเข้ามา มันก็จะเห็นหมดเลย คือเราเราไม่สามารถที่จะเห็นสีอะไรชัดขนาดนั้น แต่เราสามารถเห็นว่าอันนั้นเป็นตู้นะ อันนี้เป็นเตียง เป็น คอมพิวเตอร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นรูปร่างเราเห็นหมด แต่สีมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะคะ แล้วคืนที่เกิดเหตุเนี่ย คือ อ่าวันนั้นจำได้ว่าแฟนเขาหลับก่อน แล้วกุ้งก็เข้านอนทีหลังเนาะ กุ้งก็ ด้วยความที่กุ้งเป็นคนมีเซนส์แล้วก็กลัวเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่กุ้งก็ไม่แน่ใจว่าที่ต่างประเทศเนี่ย ซึ่งเขาไม่ใช่ศาสนาพุทธ เขาจะมีสิ่งลี้ลับพวกนี้ไหม กุ้งก็เลยเอาพระมาติด เอาติดตัวมาด้วยตลอดเวลา เพราะว่ากุ้งเป็นคนที่ขี้กลัวเรื่องนี้อยู่แล้ว กุ้งก็เอา ห้อยไว้ ตรงหัวเตียงของกุ้งเนาะ ซึ่งเวลาเราห้อยสร้อยพระเนี่ย มันก็จะห้อยลงมาด้านข้างเตียงใช่ไหมคะ มันไม่ มันไม่ได้อยู่ข้างบนเนาะ อืม คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยจำได้ว่าวันนั้น เข้านอนแล้วกุ้งก็นอนปกติห่มผ้านอนแล้ว จำได้ว่าพอเคลิ้มๆหลับไปประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองได้มั้งจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เหมือนเรา มีอาการแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนสลึมสลือ เหมือนลืมตาไม่เต็มตา นะคะ กึ่งฝันแต่ก็กึ่งความจริง เหมือน ลักษณะเหมือนเอ่อ มีผู้เงาผู้ชายดำๆคนหนึ่ง ซึ่งมัน เป็นเงาแบบของรูปร่างคนที่มืดสนิทไปเลยนะ มืดกว่าในห้องอีก เหมือนเขากำลังที่จะ เหมือนกึ่งเดินกึ่งลอยตัวมาจากฝั่งแฟนฝั่งตู้ ตรงนั้นเลยตู้ไม้ที่เล่าให้ฟังนะคะ เหมือนกึ่งเดินกึ่งลอยมาแล้วก็เลื่อนตัวมาเรื่อยๆมาอยู่ที่ปลายเท้าของกุ้ง แล้วเขาก็ค่อยๆเอื้อมมือ มาจับที่ปลาย ข้อเท้าไม่ใช่ปลายเท้าข้อเท้าของกุ้งด้านซ้ายจำได้เลยว่าด้านซ้าย ซึ่งมือของเขาเย็นมากแต่กุ้งก็จำได้ว่าวันนั้นอ่ะกุ้งอ่ะ เป็นคนที่ขี้ระแวงเรื่องขาอยู่แล้วกุ้งจะห่มขาไว้ก่อน <laughs> ครึ่งตัวเวลาร้อนก็แล้วแต่จะห่มครึ่งตัว แต่ถ้าหนาวนี่จะห่มมาถึงคอใช่ไหม แต่วันนั้นจำได้ว่ามันอากาศมันค่อนข้างร้อนเนาะ ก็เลยห่มมาประมาณครึ่งตัว แต่เท้านี่ก็คือเป็นคนขี้ระแวงก็ คือห่มแล้วก็ปกคลุมอย่างดีอยู่แล้ว บางทีก็เอาขาทับไว้เหน็บไว้ข้างๆตัวซะด้วยซ้ำเหมือนเรา ขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ย ว่าอะไรจะมาจับขาอยู่แล้ว <laughs> ค่ะ ก็ เขามาจับขาเราเราจำได้ว่า มันเป็นอะไรเหมือนเราตกอยู่ในภวังค์ที่เราต้องจ้องแล้วก็มองเขาอยู่ตรงนั้นนะ เขาก็เอื้อมมือมาจับข้อเท้าเราใช่ไหมจำ คือจำความรู้สึกนั้นได้ดีว่า คือนึกภาพไหมคะว่าเหมือน คน เอามือไปจับน้ำแข็งเย็นๆนะคะ แล้วก็มาจับข้อเท้าเรา แต่มือของมนุษย์เนี่ยมันจะมี มีน้ำหนักอยู่ แต่มือของเขามันมี ความเบาเหมือนนุ่นเลยอะแบบ เหมือนเหมือนจะไม่รู้สึก แต่มันก็รู้สึกเย็นแล้วก็ คือมันเย็นเยือก เข้าไปถึงกระดูกบอกบอกไม่ถูกอะมันเย็นจน เย็นจับใจเย็น เย็นมากอะอธิบายได้แค่ว่าเย็นมาก คือวันนั้นเรากุ้งก็ เหมือนเราพยายามลืมลืมตาให้เต็มตา พยายามที่จะลุกพยายามที่จะดิ้นเหมือนดิ้นไม่ได้ อะไรไม่ได้สักอย่างเลย เราก็อยู่ในภวังค์นั้น เราก็มองเขาอย่างนั้นแหละ ว่าเขาจะทำอะไรเราต่อไป แต่ก็ เหมือนโชคเข้าข้างกุ้งหรือเปล่ากุ้งก็ไม่แน่ใจนะ ก็มีรถ คันหนึ่งผ่านเข้ามา แล้วเขาก็ เหมือน อ่าเหมือนเขากำลังที่จะออกมาจากโรงจอดรถนะ แล้วไฟ จากหน้ารถก็สาดเข้ามาในห้องนอนของเราเต็มๆ คือแสงมันจ้าไปหมดเลย จำได้ว่าแสงมันเข้ามาแล้ว คือในห้องเนี่ยเห็นหมดเลยว่าอะไรเป็นสีอะไร อย่างเงี้ย เห็นชัดขนาดนั้นเหมือนเราเปิดไฟเลย นะคะ เขาน่าจะเปิดไฟสูงแน่เลย แล้วร่างนั้นก็หายไปเมื่อเขาโดนแสงไฟจากหน้ารถสาดเข้ามาเขาหายไปพริบในพริบตา แล้วเราก็สามารถที่จะ ลืมตาขึ้นมาได้ดิ้นได้ทำอะไรได้ปกติ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง ก็ยังเห็นไฟ เห็นรถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็นั่งแล้วก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เราฝันเหรอ หรือมันเป็นความจริง แต่เราก็มองที่ปลายเท้าเราขาข้างซ้ายของเราออกจากผ้าห่ม เหมือนผ้าห่มอ่ะมันโดนดึงไปด้านข้าง แบบ โดนดึงไปเฉียงๆแบบนี้นะคะ เราก็มองว่าเอ้า ทำไมตอนที่เรา อ่าก่อนที่จะเข้านอนเราก็ห่มผ้าอย่างดี ขาเราก็เหมือนเหน็บไว้ด้านข้างสองข้างตัวเราอ่าที่ปลายผ้าห่มนะคะ เราเราเหน็บไว้ข้างตัว ทำไมมันหลุดออกมาได้ เราก็แค่สงสัยแต่เราก็ด้วยความที่ง่วงมากด้วยก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิด มันคงไม่มีอะไรหรอกแค่ฝันแหละอะไรเงี้ย พอตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเนาะเราก็มานั่งคิดทบทวนเหตุการณ์ มานั่ง พิจารณานั่งคิดว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น เรายังนั่งอยู่บนเตียงอยู่เลยนะเราก็คิดว่า มันเป็นแค่ความฝันหรือมันเป็นความจริงกันแน่ แล้ว ถ้าเป็นความจริงวิญญาณตัวนั้นเป็นใคร แล้วเราก็เลยเอาไปเล่าให้แฟนฟังแล้วก็เล่าลักษณะว่า เป็นรูปร่างแบบนี้นะเป็นผู้ชายสูงประมาณนี้น่าจะประมาณสูงเท่าเธอนี่แหละ แล้วก็แต่ว่าหุ่นอะผอมกว่าเธอนะ แล้วทรงผมก็จะยาวกว่าเธอหน่อยเป็นทรงเหมือนผมลากไซ อะไรประมาณเนี้ย แต่รูปร่างเหมือนจะเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยก็เลยแบบเหมือนไม่รู้ทำไมเราเอะใจว่าเป็นพ่อเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะพ่อเขาเสียไปนานแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ถามลักษณะของพ่อเขาว่าเป็นประมาณนี้ไหมเขาบอกว่าใช่ลักษณะรูปร่างหุ่นอะไรก็ใช่เลยแต่ในรูปตั้งหน้าศพอ่ะพ่อเขาตัดผมสั้นกว่าเขานะมันเป็นทรงรองทรง แบบสั้นเลยอ่ะ แต่ในเงาที่เห็นอ่ะมันเป็นทรงผมลากไซเขาบอกว่าตอนที่พ่อเขาเสีย พ่อเขาปล่อยผมทรงลากไซแล้วรูปที่ตั้งหน้าศพอ่ะไม่ใช่รูปล่าสุดก่อนที่พ่อเขาจะเสีย เหมือนเขาถ่ายไว้นานแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่แฟนกุ้งก็ เหมือนเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่เคยเจอแล้วก็ไม่มีสัมผัสตรงนี้แล้วก็ ไม่เคยเจอพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะฝันถึงบ้างเป็นบางครั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยฝันแล้วเขาบอกนะ นั่นแหละเขาก็ไม่เชื่อเราเนาะว่าจะเป็นวิญญาณพ่อเขาเขาคิดว่าเราไร้สาระอาจจะเป็นแค่ความฝันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็นั่งคิดนั่งทบทวนนะว่า ถ้าเป็นผีของพ่อเขาจริง ใช่เหรอเพราะเราอะมีพระนะคือเท่าที่เรา รู้มาว่าคือผีต้องกลัวพระใช่ไหม ซึ่ง เราก็คิดว่ามันเป็นไปได้เหรอว่าจะเป็นผีพ่อสามีจริงๆอะไรเงี้ย แล้วกุ้งก็เลยลองไปยืนที่ปลายเท้า ฝั่งที่กุ้งนอนดู ปรากฏว่า ถ้าเรายืนที่ปลายเท้าเนี่ย จะไม่เห็นพระ แต่จะเห็นแค่แค่สายสร้อยที่ห้อยลงไปข้างๆข้างๆล่างนะคะ แต่ พระเหรียญพระที่ห้อยเนี่ย องค์ประมาณนี้แหละ แต่อันนี้ไม่ใช่พระนะคะ เป็นสร้อยธรรมดา คือ ถ้าเราไปยืนตรงนั้นอะจะไม่เห็นเหรียญพระ จะเห็นแต่สร้อยพระใช่เอ่อสร้อย ที่เราห้อยใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่า อ๋อ สงสัยว่า เขาไม่สามารถที่จะไป ข้างตัวเราได้ ไม่สามารถที่จะเดินไปตรงนั้นได้ น่าจะเป็นเพราะว่า ถ้าเขาเดินไปเนี่ยจะเห็นพระพอดี เขาก็เลยเลือกที่จะยืนหยุดยืน ตรงแค่ปลายเท้าของเรา เพราะว่ามองไปก็ไม่สามารถที่จะเห็นเหรียญพระ แล้วกุ้งก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามาหลอกเรา เราก็เลยคิดไปคิดมาก็ถึงบางอ้อแล้ว อ๋อ ตอนที่เราเอ่ออยู่เมืองไทยเนี่ย ตอนที่เรายังไม่แต่งงานกับแฟนคนนี้ เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคือเราทะเลาะกันหนักมาก แล้วจำได้ว่ากุ้งกับเขาอ่ะจะเลิกกันเลย คือจะเลิกกันให้ได้ กุ้งจำไม่ได้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน แต่จำได้ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่เราทำให้มันใหญ่โตเอง อ่าแล้ว กุ้งก็เลย เหมือนพนมมืออธิษฐานด้วยความที่ไม่อยากจะเลิกกับแฟนคนนี้รักเขาอยู่ด้วยแล้วก็เสียดายเวลาคบกันมาตั้งสองปีจะเลิกกันเรื่องไร้สาระมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็เลย ยกมือขึ้นอธิษฐานนึกถึงพ่อสามีว่าถ้าวิญญาณวิญญาณของคุณมีจริงขอให้คุณดลบันดาลใจให้ ลูกชายของคุณเนี่ย มาง้อฉันได้ไหมขอให้เราไม่เลิกกันขอให้เราได้แต่งงานกันแล้วก็ไปอยู่เยอรมันด้วยกันฉันสัญญานะว่าจะไม่ทิ้งลูกชายคุณ ฉันจะรักเขาแล้วก็ซื่อสัตย์กับเขาแค่คนเดียวพอตอนเช้ามา แฟนก็มาง้อขอคืนดีเราแล้วเขาก็สัญญาว่าจะมาแต่งงานกับเราตามเวลาที่กำหนดที่เราคุยกันไว้ แล้วเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ นั่นแหละพอกุ้งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ เขาก็คงมาทวงสัญญาที่เราเคยให้ ไว้กับเขาว่าจะไม่ทิ้งลูกชายเขาแต่เราก็ ผิดคำสัญญาอะไรประมาณนี้แหละนะ เราก็เลยเหมือนกับว่าเราไม่มีธูปนะเราก็ไปหน้าอ่ารูปตั้งหน้าศพของเขาไปยกมือไหว้เขาแล้วก็เหมือนจ้องมองเขาแล้วก็พูดเลยตอนกลางวันแสกๆเลยว่า ฉันรู้ว่าฉันอะเป็นคนที่ทำผิดสัญญาต่อคุณ แต่คุณก็รู้ว่าฉันกับลูกชายของคุณอะเราไปกันไม่ได้จริงๆ เพราะว่า คุณก็ ถ้าคุณ เฝ้ามองเราทั้งสองคน คุณจะเห็นว่าเราทะเลาะกันบ่อยมาก แล้วฉันก็ให้โอกาสลูกชายคุณบ่อย มากแล้ว แล้วเขาก็ไม่สามารถทำได้ สิ่งที่เขาเป็น ฉันยอมรับว่าฉันรับไม่ได้ เหมือน ฉันไม่โอเคกับตรงนั้นมากๆ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ขออโหสิกรรมเขา ขอยกเลิกสัญญา หลังจากวันนั้นตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆ กุ้งก็ยังกลัวเขาอยู่เนาะ กุ้งก็ สวดมนต์เพื่อแผ่เมตตาให้เขา แล้วก็ มีโอกาสก็ไปทำบุญให้เขา ก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย ค่ะ ก็มีครั้งนั้นครั้งเดียวนั่นแหละค่ะ ที่กุ้งเจอผีในประเทศเยอรมัน หลังจากนั้นกุ้งก็ไม่เคยเจออีกเลย แล้วกุ้งก็ภาวนาด้วยว่าอย่าให้เจออีกเลย <laughs> เพราะว่ากุ้งเป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมอง แล้วก็ เหมือนบางทีอาบน้ำยังระแวงอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กุ้งขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวกุ้งจะมาเล่า เหตุการณ์หลังจากนี้ให้ฟัง ยังไงก็ติดตามรอชมรอฟังกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ